ไม่อยากวิ่งหาลูกค้าต้องรู้เรื่องนี้ วันนี้ผมไปหาเพื่อนที่เปิดร้านกาแฟมา แล้วปรากฏว่าในร้านไม่มีใครเลย เงียบเหงามากเลย ผมอาจารย์มาร์คเคยเป็นผู้บริหารด้านการขายและการตลาดให้แบรนด์ระดับโลก เช่น Adidas Nestle Hyundai และเป็น GM บริษัทที่ปรึกษาธุรกิจให้แบรนด์ต่างๆ ผมเลยถามเขาว่า เฮ้ยทำไมเงียบจังเลย เกิดอะไรขึ้น ไม่มีลูกค้าเลยครับ เงียบอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว แล้วผมก็ถามว่าแล้วกลุ่มเป้าหมายลูกค้าของคุณน่ะคือใคร เขาก็ตอบผมไม่ได้เขาบอกว่าคงเป็นคนในละแวกนี้ใครก็ได้ที่เข้ามาในร้าน ผมเลยบอกเขาว่าไม่ใช่ คุณต้องรู้จักลูกค้าก่อนว่าลูกค้าเนี่ยที่จะมากินกาแฟเนี่ยเป็นคนประเภทไหนแบบไหน ผมเลยยกตัวอย่างให้เขาฟัง ลูกค้ามีอยู่หลายประเภทมากมาย พวกแรกนี่คือพวกที่เป็นแบบ hardcore ชอบกินกาแฟแบบแก้ง่วงนั้นคุณต้องจัดกาแฟรสจัดๆเขาจะได้ทำงานต่อได้ พวกที่ 2 คือพวกชอบแบบ relax มาร้านกาแฟเพื่อแบบผ่อนคลายมันคุณต้องทำบรรยากาศร้านอ่ะให้ดีๆ สวยๆน่านั่งมีเพลงคลอเบาๆ แล้วจัดกาแฟแบบอ่อนๆ รสชาติแบบละมุนให้เขาไปกิน ลูกค้าประเภทที่ 3 เป็นประเภทที่แบบขอให้กินให้อิ่ม คุณก็ต้องจัดแบบจัดเต็มไม่ว่าเป็นพวกเครื่องต่างๆ นมครีมใส่ให้ครบไปทำมีเมนูพิเศษให้เขากินจะได้รู้สึกอิ่มและอยากจะกลับมาที่ร้านคุณอีก เพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจความต้องการของลูกค้า ลูกค้าจะวิ่งมาหาคุณเอง แล้วคุณจะขายดี ร้านจะไม่เงียบอีกต่อไป เร็วๆนี้ผมจะเปิดคอร์สที่ชื่อว่าสูตรเร่งโตธุรกิจ 10 เท่า เป็นสูตรลับที่แบรนด์ระดับโลกนิยมใช้กันในการสร้างยอดขายให้เติบโต คอร์สนี้จะช่วยให้คุณเห็นโอกาสทางธุรกิจที่หลากหลาย ครบทุกมิติแบบ 360 องศา และสร้างรายได้ได้จริง นอกจากนี้ผมจะสอนวิธีในการเลือกโอกาสทางธุรกิจที่สร้างยอดขายให้คุณได้ง่ายที่สุด เร็วที่สุด และมีประสิทธิภาพที่สุด คอร์สนี้มีทั้งแบบสอนสดและสอนออนไลน์ แบบสอนสดจะสอนเป็นกลุ่มเล็กๆประมาณ 5 คนเท่านั้น สอนเต็มวันในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ ราคาเต็มอยู่ที่ 20,000 บาท พิเศษช่วง Early Bird คอร์สสอนสดอยู่ที่ 8,900 บาท คอร์สสอนออนไลน์อยู่ที่ 6,900 บาท พิเศษสำหรับ 2 ท่านแรกเท่านั้น ถ้าคุณสนใจสามารถติดต่อทักแชทมาที่ @ajmarkkosit ทีมงานของผมกำลังรออยู่นะครับ